สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ DBS Explorer นะคะ ทุกๆวันอังคาร 11 โมงตรงแบบนี้แหละค่ะ เรามีนัดกันนะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นเลือกหุ้นลงทุนได้ถูกจริตนะคะ กับคุณผู้ชมเองว่าคุณผู้ชมจะเป็นนักลงทุนที่ดูเรื่องของปัจจัยพื้นฐานอย่างเดียว หรือว่าจะดูเรื่องของสัญญาณทางเทคนิค หรือแม้กระทั่งบอกว่าไม่มั่นใจว่าจะเลือกลงทุนโดยดูจากเรื่องของพื้นฐาน หรือว่าดูจากสัญญาณทางเทคนิคดี เรามีโปรแกรมช่วยเทรดอย่าง Brainbox ช่วยคุณผู้ชมนั้นตัดสินใจลงทุนค่ะและในช่วงแรกนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าเลือกหุ้นง่ายๆสไตล์ DBS แล้ว จริงๆแล้วภาพรวมตอนนี้ดูค่อนข้างผันผวนนะคะ แต่จะมีวิธีการเลือกหุ้นอย่างไร ไปติดตามกันในช่วงของ Explore Fundamental ค่ะ เลือกหุ้นง่ายๆสไตล์ DBS สัปดาห์นี้จะเป็นหุ้นตัวไหนดี พูดคุยกันนะคะกับคุณหนึ่งพงษ์พัฒน์สิริพิพัฒน์ค่ะคุณหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เลือกหุ้นตัวไหนดีคะช่วงนี้
ช่วงนี้เราก็มองว่าเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยก็ซอฟๆนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้เราก็พยายามหาอุตสาหกรรมที่มันยังเติบโตได้ในสภาวะที่เศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัว
ค่ะ
ดังนั้นเรา
ไม่ต้องไปเลือกหุ้นที่คาดหวังฟันฟลูจะกลับมาแล้วหรือว่า
ใช่
เลือกหุ้นที่ อะไรที่ผันผวนอะไรเงี้ยไม่ละขอให้มี catalyst กับอุตสาหกรรมสักนิดนึง
คือเราเล่นตามเทรนด์ดีกว่าว่า แนวโน้มอุตสาหกรรมไหนที่มันยังโตได้ส่วนทิศทางภาวะเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ลองสแกนมาดูก็พบว่าตอนนี้เนี่ยในบริษัทจดทะเบียนเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เลยก็จะเห็นข่าวว่าไปทำโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนไปทำโซลาร์เซลล์ไปทำพลังงาน
ค่ะ
biomass ไบโอแก๊สกันนะฮะเราก็ลองดูว่าเอ๊ะมีตัวไหนที่จะได้ประโยชน์จากเทรนด์อันนี้บ้าง
เดี๋ยวก่อนมันไม่ช้าไปหรอจริงๆนะคุณผู้ชมบอกว่าพลังงานทดแทนที่คุณหนึ่งพูดถึงเนี่ยมันไม่เมื่อสัก2
ฮะ
ปีที่แล้วไหมนะช่วงนั้นราคาหุ้นขึ้นมายังไม่มีประมูลด้วยซ้ำแต่พอบอกว่าเอ๊ะตอนนี้ยังเป็นเทรนด์อยู่
ฮะ ฮะ
แปลว่าแนวโน้มที่มันจะเกิดขึ้นจริงมีหรือว่ามีแนวโน้มที่จะมีความต้องการจริงเกิด
คือจริงๆตามแผน PDP 2015 เนี่ย
ค่ะ
แผนใหม่เนี่ยในรอบ 20 ปีเนี่ย กำหนดให้ตัวพลังงานโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 3 เท่า
ค่ะ
จาก 7,000 เมกะวัตต์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปถึงเกือบ 20,000 ในปลายแผนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าเนี่ยมันหมายถึงอนาคตในช่วงต่อจากนี้เนี่ยอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนหม้อแปลงเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีบางบริษัทเนี่ยเข้าไปทำบ้างแล้วแต่หลังจากนี้เนี่ยเราก็ยังเห็นข่าวกันเรื่อยๆว่าจะมีอีกหลายบริษัทเหมือนกันที่กำลังเข้าสู่อุตสาหกรรมพลังงานทดแทนโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์อะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทุกโรงไฟฟ้าเนี่ยจะต้องใช้หม้อแปลง
อุ๊ยฟังแบบนี้แล้วเราควรจะไปหาบริษัทที่เขาจะไปทำโรงไฟฟ้าหรือว่าบริษัทที่เขาทำหม้อแปลงกันแน่
เราคิดว่าหาบริษัทที่ได้ประโยชน์จากการซื้อของโรงไฟฟ้าเนี่ยอย่างตัวหม้อแปลงเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับ
ค่ะแต่ไม่ได้แปลว่าทุกโรงไฟฟ้าที่มีอยู่จะต้องใช้หม้อแปลงเจ้านี้แต่มีโอกาสที่เขาจะขายของได้
ใช่ก็คือโอกาสเทรนด์ของตลาดเนี่ย ตลาดเขาจะเปิดเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
ถ้ามีการประมูลเพิ่มขึ้นในอนาคตยังไงก็ต้องใช้หม้อแปลง
ใช่ครับก็คือทุกโรงไฟฟ้าต้องมีหม้อแปลงไม่งั้นใช้ไม่ได้
ตัวที่เลือกนี่คือตัวไหนคะ
คือเราก็เลือกตัวที่มี margin ที่ดีที่สุดนะครับซึ่งแล้วก็
ค่ะ
list อยู่ในตลาดนะครับซึ่งตัวนั้นก็เป็นตัว QTC นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นตัวที่ค่อนข้างอาจจะเล็กนิดนึงแต่ดูแล้วเนี่ย fundamental ค่อนข้างดีแล้วก็ราคาเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าบอกว่าเป็นตัวเล็กที่อาจจะดูมีความคล่องตัวสักนิดนึงแต่แม้ว่า QTC จะจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI ก็ตามนะคะมันก็มีเจ้าอื่นอ่ะมีหม้อแปลงเจ้าอื่นด้วยเหมือนกันการแข่งขันไม่สูงเหรอคะ
ก็การแข่งขันในหม้อแปลงเนี่ยตอนนี้ก็ยอมรับว่าอุตสาหกรรมเนี่ยมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงแต่เนื่องจาก
ค่ะ
demand ของโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนเนี่ยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันสามารถชดเชยกับตัว supply แล้วก็ความผันผวนของราคาวัตถุดิบเนี่ยได้นะครับซึ่งอย่างที่ได้เรียนไปเนี่ยว่าตอนนี้เนี่ย แผนพัฒนา PDP 2015 เนี่ย
อืม
กำหนดให้ตัวโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง3เท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้โอกาสสำหรับตัว
ค่ะ
ธุรกิจหม้อแปลงเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ
margin ที่ว่าสูงสูงของเขามาจาก margin ส่วนไหนคะ
จริงๆเท่าที่สอบถามกับบริษัทเนี่ย margin ของธุรกิจหม้อแปลงของพลังงานทดแทนเนี่ยค่อนข้างถือว่าค่อนข้างดีเลยเมื่อเทียบกับ margin ของเดิมของเขา นะฮะเพราะว่าเขาก็จะมีการจัดให้ว่าสเปคเป็นยังไงอะไรเงี้ยบริษัทก็ออกแบบหม้อแปลงให้ตามสเปคที่
ค่ะ อืม
ตัวบริษัทเนี่ยต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
โดยรวมเนี่ยเรามองว่าอุตสาหกรรมเนี่ยน่าจะเติบโตแล้วก็ เท่าที่เราลองไปงาน Opportunity Day ของ QTC ดูเนี่ยเราก็ ลองสอบถามผู้บริหารดูว่าแนวโน้มรายได้แล้วก็กำไรเนี่ยเป็นยังไงนะ
ค่ะ
ก็พบว่าตัว รายได้เนี่ยมีโอกาสที่จะ เท่าที่ลองบวกๆดูนะฮะคือผู้บริหารเนี่ยประเมินว่าไตรมาส3เนี่ยมีโอกาสที่จะรับรู้กำไรเนี่ยประมาณ300ล้านแล้วก็ยังมี
อืม
backlog อีกอยู่ประมาณ550ล้าน
ค่ะ
ซึ่งถ้ารวมกับไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ยตอนนี้เนี่ย รวมๆกันเนี่ยรายได้น่าจะอยู่สักแถวๆประมาณ 1,000 ล้าน ถือว่าค่อนข้างเติบโตมากเมื่อเทียบกับปีก่อนที่อยู่ประมาณ700ล้าน
ค่ะ
นะฮะแล้วธุรกิจของตัวหม้อแปลงเนี่ยมันมี fixed cost ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ารายได้เนี่ยมันสูงขึ้นเนี่ยตัว margin เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็วแล้วตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่อาจจะทำกำไรให้บริษัทเนี่ยค่อนข้างดีนะครับซึ่งเราประเมินตัว
อืม ค่ะ
gross margin เนี่ย ในปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่แถวๆประมาณ25 นะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าสูง
แล้ว ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็
ค่ะ
net margin เนี่ยเราให้แบบ conservative ไว้ก่อนนะฮะก็คืออยู่ที่ประมาณ 10% นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเราไปดูในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตัว QTC เนี่ยเคยทำรายได้สูงสุดเนี่ยแถวๆพันล้านบาทเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตัว net margin ของเขาเนี่ยสูงถึง 12% แต่เราให้
ค่ะ
conservative ไว้ก่อนที่ประมาณ 10% นะครับ
10%ก่อน ฟังดูแบบนี้แล้วแน่นอนว่า QTC เหมือนจะมีศักยภาพแหละในการที่จะถ้ามีความต้องการเขาพร้อมผลิตแต่มันมีความเสี่ยงไหมถ้าโรงไฟฟ้าที่บอกว่าจะประมูลแล้วสุดท้ายเลื่อน หม้อแปลงก็อาจจะไม่ได้ขายได้ตามคาดก็ได้มีความเสี่ยงแบบนั้นไหมคะ
ก็ตอนนี้เท่าที่เช็คดูนะฮะคือจำนวน backlog เนี่ยที่เราสามารถ รับรู้มาได้แล้วในน่าจะรับรู้ในปีนี้เนี่ยก็อยู่ที่550ล้านนะครับบวกกับไตรมาส3เนี่ย
ค่ะ
คือบวกไตรมาส1ไตรมาส2ไตรมาส3ประมาณการทั้งหมดเนี่ยการถ้าสามารถรับรู้ได้ทั้งหมดปีนี้เนี่ย รายได้จริงๆมันคืออาจจะขึ้นไปถึง 1,100 ล้านซึ่งในโมเดลของเราเนี่ยเรา assume ไว้เพียงแค่ประมาณ970ล้านเท่านั้น
ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้าง มี upside พอควรแล้วก็เนื่องจากธุรกิจของตัวหม้อแปลงเนี่ยโดยปกติเนี่ยไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ยเขาจะไม่ค่อยกำไร
ค่ะ
เพราะการรับรู้รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปเข้ามากในไตรมาส 4เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ตอบสนองเชิงบวกไปก่อน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อก่อนที่จะมีรายงานผลกำไรที่จะดีในไตรมาส3ไตรมาส4เนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะทำให้มีช่องว่างในการ แกปในการกำไรเนี่ยได้มากพอควรนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยถ้าที่ดูแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยค่อนข้าง
ค่ะ
มีการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างดีสม่ำเสมอนะฮะปีนี้เนี่ยเราประเมินว่าบริษัทเนี่ยน่าจะให้ผลตอบแทนของตัวอัตราเงินปันผลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.3%
ค่ะสูงนะ
ถือว่าสูงนะฮะแล้วอันนี้คือคิดจาก
6.3%
payout ratio ที่ 52 เองนะฮะ
ค่ะ
52% นะครับในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ย payout ratio อยู่ประมาณ 65%
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือเรากดไว้นะฮะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราคิดว่าที่เราทำกำไร ที่ 105 ล้านบาทเนี่ยแล้วก็ตัว target price ที่6บาท29เนี่ยเป็น
ค่ะ
PE ที่ 12 เท่าเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นราคาที่แพงมาก
อืม
ประกอบกับบริษัทเนี่ยไม่มีหนี้สิน
ค่ะ
ระยะยาวด้วยนะฮะ ROE ตัวเลขอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างดี ROE เนี่ย เฉลี่ยประมาณ 20% ปีนี้
ค่ะ
20% แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18 นะครับ โดยรวมก็ถือว่า ทางด้านพื้นฐานเนี่ยค่อนข้
สนับสนุนแน่นมาก
างดีนะ หายากที่หุ้นROE สูง เทรดที่
ค่ะ
PE 8 เท่า
อืม
Price per book 1.6 เท่า
dividend
Dividend yield 6% ก็
6%
แต่พอดีที่ ratio มันสวยขนาดนี้เนี่ยเพราะว่า ไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาโดยปกติไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะไม่ค่อยกำไรจะขาดทุน เพราะฉะนั้นราคามันเลยยังไม่ตอบสนองเพราะฉะนั้นพอเราดูภาพรวมเนี่ยมันเลยทำให้
ค่ะ อืม
ratio เนี่ยมันอยู่ในระดับที่ถูก แล้วก็พอที่จะ สามารถซื้อได้ครับ
ค่ะเรียกว่าไปทำการบ้านแล้วก็เลือกเฟ้นหาเล็กพริกขี้หนู มาฝากคุณผู้ชมนะคะณราคาปัจจุบันยังมี upside อยู่
ครับ
ราคาเหมาะสม6บาท29
ใช่ครับ
ก็ฝากเอาไว้กับอีกหนึ่งทางเลือกกับคุณผู้ชมพิจารณาในเรื่องของการลงทุนแต่ยังไม่จบอยู่เท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าคุณหนึ่งจะมาดูสัญญาณทางเทคนิคให้กับคุณผู้ชมค่ะว่าจริงๆแล้วจุดที่เราจะรับหุ้นของ QTC เข้ามาสะสมในพอร์ตนิ่งๆชิวๆแบบนี้จุดไหนดีเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาดูสัญญาณทางเทคนิคกันค่ะ